ไอพร ตื่น เอ้ย กูบอกให้ตื่นไง กูบอกให้ตื่น โอ้ยมึงจะนอนกินบ้านกินเมืองขนาดนี้หาอะไรเนี่ยเมื่อไหร่มึงจะเป็นเศรษฐีกับเขาเมื่อไหร่จะรวย ฮะ
เมีย ฟังพอนะ เราคือครอบครัว
ครอบครัวครอบครัว ให้กูเกลียดมึงแค่หน้าก็พออย่าให้กูเกลียดเสียงมึงด้วยเลย
คนเราเนี่ยนะ มีโอกาสที่จะเป็นเศรษฐีเนี่ยไม่เท่ากัน แต่การทำความดีนั้นเราสามารถมีเท่ากันได้
เหรอเข้าต้นตีนกูไหมเล่าฮะ เข้าไหม มันจะรวยขึ้นมาได้ยังไงถ้ามึงไม่ขยันนะฮะคนรวยก็รวยเอารวยเอาคนจนมันก็จนอยู่อย่างเงี้ย
อย่าไปคิดมาก ทำตัวให้เหมือนถุงพลาสติก
ยังไง
ปลิวไปนู่นปลิวไปนี่ แต่อยู่ได้เป็นร้อยปีนะตัวเธอ
ตัวเธอเพราะปันดา ไม่ได้เรื่องเลยมึงเนี่ยไอพร มึงยังไม่ออกไปทำงานอีกเหรอเนี่ยฮะ แม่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  อีดาวิกามึงปล่อยมึงออกกับหัวกูเดี๋ยวนี้เลยนะอย่าให้กูรู้นะว่ามึงแอบไปกินกันน่ะมึงเถิบออกไปเลยมึงเถิบออกมา
พี่มีอะ ถ้าพี่ไม่เพลอหนูไม่ยุ่งหรอก
โหกูไม่เผลอหรอกผัวกูหล่อขนาดเนี้ยกูเผลอได้ที่ไหนล่ะ
ไปนะ
เดี๋ยว ทำไงก่อน
บ๊ายบาย
บายพ่อมึงสิ ดี
โห นี่มึงไหว้เมียด้วยเหรอวะพี่
ครับ
ไม่เถียงเลยเหรอ
จ้า
น่ารักอ่ะ ซักผ้าก่อนนะ สุดนายปรี
เมียกูไม่ได้สวยอย่างเดียวซุ่มซ่ามด้วย เรื่องทุกวันมดลูกจะเลื่อนอยู่แล้วเนี่ย
ไปพี่
รถเมล์รับจ้าง